สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอฟ ซี ครับ อ่ะ
อ่า
ก็ขอต้อนรับสู่ทีมงานบุญพารวย เนาะ มื้อนี้เฮากับมาพบพ้อกับบรรยากาศช่วงแรกมาส่งทางเขานอนคือเก่า
สิได้ ส่งเขานอนบ่มื้อนี้
อ่าส่งเขานอน แต่ว่าจักสิได้นอนบ่ได้นอนสิได้คืดคือเก่าล่ะเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้เตรียมปากกาไว้เลย
แมน
วันนี้จะไม่บอกตัวจะไม่เขียนตัวเลขแต่จะบอกตัวเลข
ครับ
อืม
ให้เตรียมปากกาไว้ครับให้ไปเตรียมปากกาไว้ก่อนเลย
เตรียมปากกาไว้ อ่า เตรียมปากกาไว้เขียนเลขอีหยังล่ะ
ฮะ
เพิ่นยังบ่รู้นี่ว่าเฮาสิเว้าอีหยังอยู่นี่ ยังบ่ฮู้นี่เฮาเปิดฉากมาก็แม่น
เอ้า มื้อนี้อาจารย์ไข่เม็ดเดียวโทรหาตอนบ่ายสอง
เนี่ยโทรอีกแล้วบ่ได้นี่
โทรตัวก็ได้เลยฟ้าวไป
เพิ่นใส่ไปซื้อยาสูบให้บ่
<laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นเอ่อคลิปที่ลงมื้อเช้านี้
อืม
ที่บอก เอฟ ซี ว่ารออีก สองสาม วัน
อืม
ไม่เกินสองวันเออบอกมื้อเช้าว่าไม่เกินสองวัน
อืม
จะรู้แน่นอนว่าเลขตัวใด
อืม
ครับเพิ่นก็เลยว่าสองมันมันโดนไปว่าซั่น
มันโดนไป มันบ่ทันใจใจเพิ่น
แม่น
เนาะ
แม่น
ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็สิเพิ่นเหลือตน เอฟซีเนาะ
ครับแม่น เพิ่นเบิ่งดิเพิ่นมองเฮาอยู่ว่าเฮาเฮ็ดหยัง
โอ้โอ้ ความหมายเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่
แม่น
ว่าเฮาสิเว้ากันจังใดจังใดจังใดคือมันถูกต้องบ่บ่ถูกต้องคือจังใดเพิ่นก็สิเอิ้นเฮาเข้าไป
ครับ แม่น ครับถ้าบ่ถูกต้องปุ๊บเราเอิ้นไปด่าเลยเด้
อ่า เอิ้นปรับไปไปปรับทัศนียภาพใหม่
<laughs> ไปปรับทัศนคติกันบ่
<laughs> ทัศนียภาพ
<laughs>
ทัศนคติ
คือถ้าเบิ่งแล้วเอ้ยบ่แม่นว่าซั่นเราก็สิโทรตามได้เอิ้นเข้าไปบอกว่าบ่แม่นเด้อ
อืม อืม อ่า นี่บ่แม่น
ครับ
ไอ้เฮาสิไปนั่นกับ เอฟ ซี จังซี่บ่ได้เฮาต้องนำเสนออย่างนั้นที่เพิ่นก็สิบอกตลอด
ครับ ครับเพิ่นสิบอกตลอด
เอ่อ อันนี้ก็ทางช่องก็น้อมรับ อ่าคำเว้าคำจาคำสั่งสอนของเพิ่นนั่นล่ะคำบอกคำ
ครับ
สอนเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้
ครับ
แม่นอีหลีบ่ที่ที่เขาไปหาเพิ่นมาว่างวดนี้เนี่ย มาเขียนให้เป็นโต แม่นอีหลีบ่
แม่น
บ่
มาเขียนเป็นตัวงวดนี้
มาเขียนเป็นโต
ครับมาเขียนเป็นตัวเลย
บู๊ยคันงวดใดเขียนเป็นโตนี่แม่นโป้งตัวนี่ งวดงวดก่อนจำได้บ่งวดงวดก่อนๆหน้าน่ะที่เพิ่นเว้าให้ฟังอ่ะ
ว่าย หนึ่งสี่เจ็ด
อ่า
งวดนั้นหนึ่งสี่เจ็ด แต่ว่ามีคนถูกแค่คนเดียวเพราะว่าเพิ่นได้ช่วงอ่ามือเลขออก
อืม อืมได้มือเลขออก
ฝันกลางวัน
โอ้คันฟันกลางวันพร้อม
ครับ
โอ้ย
ตอนนั้นนิมิตกลางวัน
อืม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 
ก็เลย มี ผู้โชคดีคนหนึ่งเข้าไปตัดหญ้าในวัด
อืม
ก็เลย ไปถามเพิ่น เพิ่นก็ได้บอก
อืม โอ้เป็นจังซั่น
ก็ได้ถือ ครับ
อ้าวจังไดก็เตรียมหาปากกงปากกาให้เรียบร้อยเด้อครับพ่อพี่น้องครับขออนุญาตไม่ขึ้นตัวเลขเพราะว่าอาจารย์กำชับมา
เพิ่นบอกว่า
อาจารย์ว่าว่าจังได
บ่ต้องขึ้นดอกตัวเลขนะ
อืม
บ่มื้อนี้เอิ้นเข้าไปเพิ่นบอกว่า
ครับ
กะเดี๋ยวกะค่อนข้างที่จะชัดแล้วล่ะ บอก เอฟ ซี ไปเราก็เลยเล่าสู่ฟังว่า เพิ่นฝันนิมิตเนาะเพิ่นฝันแบบนี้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 
ครับ อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ให้ปัญหาเฮามา
รายละเอียดบ่มีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้น
บ่มี
เนาะโอ้โหชัดเจนมากสำหรับคนมีโศก
ครับผม ครับ <laughs> เพิ่นก็ได้เล่าความฝันสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่านคอมเมนต์มาดีว่า เอฟ ซี นี่เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่ามันสิโดนไปมันนี่อยากเฝ้าอยากได้ตัวเลขอยากเฝ้าไปหาจับลอตเตอรี่ไว้ครับเพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็สั่นเล่าไปตามที่เพิ่นนิมิตเห็น
อื ม อืมอืม
แต่ว่าบ่ต้องขึ้นตัวเลขดอก
อืม
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังคือจังอาตมาเว้าสู่ฟัง
เพิ่นอาจสิมีเคล็ดอยู่เนาะมีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่ที่เพิ่นบ่ให้ขึ้นตัวเลขเพราะว่างวดก่อนนี่
ก็ ครับ
เพราะว่างวดก่อนขึ้นตัวเลขอยู่ดิเพิ่นบอกว่างวดนี้เนี่ยเพิ่นมาเว้าว่าบ่ให้ขึ้นตัวเลขมันต้องมีที่ไปที่มาแต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่บ่บ่สนใจดอกเนาะเฮาก็บ่ไปต้องไปสนใจดอก
แม่น
เอฟ ซี ก็ได้สนใจว่างวดสิมานี่ปังหรือบ่ปัง
ครับ
เนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นเพิ่นมีเทคนิคเพิ่นมีเคล็ดเพิ่นอยู่หั่นล่ะสาเหตุที่บ่ให้ขึ้นตัวเลขนี่
เอาจังซั่นดีกว่า ครับ ครับ
เนาะเฮาก็เอาตามเพิ่นนั่นล่ะ
ไป ครับอีกอย่างหนึ่งเลขเพิ่นก็มันบ่แม่นเลขหลายตัว
อืม
อยากรู้ฟังเอา
นั่น
บ่ได้เลขหลายตัวเนาะ
บ่ต้องไปซื้อนะครับ เอฟ ซี คันอยากฮู้ก็ฟังไว้ซื่อๆครับอยากมีโชคก็ฟังไว้ซื่อๆครับ
เอาปากกงปากกาก็คือสิเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยว
ฮะ
อันที่มาบอกหมู่นี่เจ้าของซื้อยังเลขนะ
ยัง
เจ้าเป็นผู้ฮู้ก่อนหมู่นี่นี่ถือว่าข่อยให้ออกหน้าไปก่อนนี่เดี๋ยวค่อยๆสิแซง
อ่ายังทุกงวดสิบอก เอฟ ซี ก่อนจังค่อยสิซื้อ
โอ้เป็นซั่น
แม่นอันนี้คืออันนี้เรื่องจริงเด้
โอ้คือ โอ้คือเป็นสุภาพบุรุษอย่างไงนะ
อ่าหนึ่งเก้าคือกัน
บ่
ก็บอก เอฟ ซี ไปก่อนแล้วแม่นบ่ว่าหนึ่งเก้าก็จังค่อยซื้อ
อืมอ่าดีแล้วดีแล้ว
ที่ที่ล่าสุดเนี่ย
ครับดีแล้วอันอันนี้เฮาก็เว้าหัวโนมวนกันซื่อๆเนาะที่จริงแล้วอ่าผู้ใดได้ยินแล้วสิไปซื้อหรือจังไดอันนี้ก็แล้วแต่ดอกอันนี้ก็คันหาได้ก็สิฟ้าวหยิบไว้มันมีโอกาสคันมันเบิดแล้วมันบ่ได้เด้
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ถ้าเกิดว่าบุญเฮาสิได้
เนาะ
มันต้องได้ล่ะ
โอ้เว้าได้กินใจมากครับนี่
อีหลี
โอ้โหมี
ก็เลยบ่เร่งบ่รีบอีหยังดอกเนาะอยู่บ่อยู่ปุ๊บถ้ามันสิได้ปุ๊บเพิ่นสิถือยางมาหาโลดดอกแผงลอตเตอรี่นะ
เพิ่นต้องถือยางมาหาตัวเห็นคนจุ่มอยู่ไสหลายๆเพิ่นยางมาหาโลดที่ขายลอตเตอรี่ก็ได้
เดมาโลดนี่นี่เขาสั่งไว้แล้วเขาบ่เอาว่าโลดดิเออชุดใหญ่พร้อมวันนี้สามสิบล้าน
เออ เออเออว่าโลด อ่าจุดใหญ่พร้อม
สวัสดีครับหมูหมูมีเงิน
อืมเออ ตัวอ่าคันมาฮอดเนี่ยตัวเอ้าสิหยิบให้โลดดอกผู้นี้
เออแม่น
เออผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้
เดี๋ยวสิให้โชคให้ลาภเพิ่นวะ
อ่างวดก่อนเขาได้รางวัลที่ห้านำข่อยอยู่นี่ข่อยสิจับให้นี่เลขนี่สวยเพิ่นว่าเด้ตั้งแต่ขายบ่ออกเลขนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งจังได๋
เออ
ก็บ่งามดิศูนย์ศูนย์ศูนย์
อื มอ่ะบัดนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงเรื่องตัวเลขเนาะ
ครับ
เลขเนี่ยมันเข้าเข้าโค้งที่เพิ่นเว้ากับข่อยบ่ปีหนึงมีจักมื้อมันเข้าเข้าโค้งบ่
เขาครับ ตรงกับปัญหาเป๊ะ
มา
แมน
บู๊ย
เป๊ะเลยปัญหาที่เพิ่นไหนมาปัญหาอนุบาลชัดๆครับ
บ่ ตกตกลงนี่คือสามร้อยหกสิบห้านี่ตามที่เฉลยออกมาเป๊ะ
อ่า ตัวเลขเดียวกัน
ๆอ่า
แต่ว่าเขียนบ่คือกัน
เอ้าเว้าจังไดเขียนกลับหลังสมองจังได
แมนครับ
หืม
แมนเขียนสลับกันไปสลับกันมา
เพิ่นเว้ากับข่อยมื้อนั้นน่ะปีหนึงมีจักมื้อเด้
ครับสามร้อยหกสิบห้าวันมันบอกปีหนึ่งเขาบอกเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
หรือบางปีก็จะมีสามร้อยหกสิบหก
ครับ
เขาบอกเพิ่นไปตามนี้
เอ้าแล้วตกลงตัวเลขมันเป็นตัวใดกันแน่บัดนี้
อ่าเอาเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเลยเนาะตามที่เพิ่นนิมิตเพิ่นนิมิตเห็น
เอาเล่าเล่า ครับ
ก็คือพระอาจารย์เพิ่นฝันเลขน่ะมีสี่โตเด้เลขมีสี่โตครับ
หืม เลขมีสี่ตัว
เลขน่ะมีอยู่สี่โตคือปรากฏว่ามีคนมาเขียนตัวเลขให้
ปรากฏนี่
ครับแต่ว่าเขียนตัวเลขนี่สี่โตเขียนอยู่สี่บรรทัดจดเลยครับให้หาปากกามาแล้วจดครับบรรทัดแรกมีสามตัวห้าหกสาม
ห้าหกสาม
ครับ
อ้าวบ่แม่นสามร้อยห้าสิบหกบ่แม่นห้าหกสาม
บอ ห้าหกสาม
โอ้สร้าง
ครับนี่คือบรรทัดแรกเด้
อืมอืม
มีตัวเลขสามตัวบรรทัดที่สองมีเลขศูนย์ตัวเดียว
อยู่ตรงกันครับ
เลขสาม
อยู่ตรงกับเลขสามคือหลักหน่วย
ครับ
โอเค
มีเลขศูนย์ตัวเดียว
อ่านึกภาพไปนำนะครับเขียนไปนำนึกภาพไปนำอธิบายอย่างซ่าๆให้
ครับ
เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี สิได้เขียนลงกระดาษแล้วก็สิไปวิเคราะห์วินิจฉัย
ครับ
กันเอาเอง
ครับ
อ่าเพิ่นสิไปชันสูตรเอาเองนะ
อ่าครับ
อืมอาเตรียมปากกานะครับเด้อบรรทัดแรก
เอาเริ่มบรรทัดแรกไหมมาเดี๋ยวนี้
เริ่มไม่ด้วย
โอ้ยยัง
บ่แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหยิบปากกานี่เพิ่นกำลังซิดว่าน้ำหมึกมันออกบ่เดี๋ยวนี้นะเพิ่นยังบ่ได้เขียน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ให้มันครบตั้งแต่บรรทัดแรกฮอดบรรทัดที่สี่นะ
เออ เออเอา
เอาบรรทัดที่หนึ่ง
บรรทัด
ห้าหกสามครับบรรทัดที่สอง
อ่าบรร บรรทัดที่สองบัดนี้
ศูนย์ตัวเดียวครับ
อยู่ตำแหน่ง
เลขสาม
ตรงกับหลักหน่วยของเลขสาม
ครับผม
อืม
บรรทัดที่สามหกสาม
บรรทัดที่สามคือหกสาม
ครับ
โดยเลขสามมาตรงกันกับเลขศูนย์
แมน
แม่นวะ
ครับ
อืม
บรรทัดที่สี่หกห้า
หกห้าโดยเลขห้านี่ก็อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยให้ตรงกันเบิด
ครับ ครับ
หลักหน่วยให้ตรงกันเบิด
หลักหน่วยตรงกันเมิดหลักหน่วยตรงกันเมิด
อ่า
มานี่พ่อปรากฏตัวเลขขึ้นมาอ่าสี่บรรทัดแบบนี้แล้วปุ๊บ
ครับ
บ่ทันโดน
บ่ทันโดน
มีผู้ชายคนหนึ่งยางมา
บ่
ครับ อ่าเห็นแต่ขาครับแต่หัวเป็นผู้ชาย เสียไว้เห็นหยังเลขศูนย์นี่
อืม
เพิ่นก็เลยเตะเตะทิมทำแม่เพิ่นก็เตะปึ้งเลยเอาขาขวาเตะพร้อมเห็นชัดเจนว่าเอาขาขวาเตะครับ
เอาคะ บ่
บ่ได้กระโดดเตะสองขาเด้เอาขาขวาเตะ
<laughs> ว่าว่า ว่ากันกระโดดเตะสองขามันสิแม่นไก่ซะดอก
<laughs> โอ้ยเนาะเอา อ่าเพิ่นก็เลย บอกว่าเอาไว้เฮ็ดหยังเลขศูนย์นี่ว่าซั่นเตะทิมทำแม่ พ่อเพิ่นเว้าจบปุ๊บเพิ่นก็เตะเลขศูนย์ทิมด้วยขาขวาเตะปึ้งเลย
เตะปึ้งไปเลย
เตะทะแยงออก
ใส่โค้งพร้อมบ่
บ่บ่เตะทะแยงออกเฉียงๆไปจังซี่ครับเพิ่นบอกจังซี่เลยชัดเจนเลย
<laughs> สมมุติว่าตัวหนังสือเรียงกันอยู่จั่งซี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เรียงกันลงมาจั่งซี้ผู้เตะออกไปทั้งพี่
ครับ เตะออกไปทางนี้
โอ้
เตะออกไปจังซี่
ดีละข้อสำคัญมันสิมีความหมายว่าเตะออกนี่นั่นล่ะเตะออกไปทั้งพี่พร้อมนี้เตะออกไปทั้งขวาพร้อมนี้เตะออกไปทั้งหลักหน่วย
ครับเตะออกไปทางขวา ครับ นั่นล่ะเพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดมีสี่ตัว ปีหนึ่งมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้า
ครับมันอยู่ในนี่หมด
อืม
เลขศูนย์นี่เตะทิ้งแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ครับ
เอาง่ายๆสรุปว่ามีเลขสี่ตัวนี่ก็คือสามห้าหกศูนย์
ครับแมน
แม่นวะ
แมน
อ่าที่ที่แปลกนี่ก็คืออ่าหกกับห้ามาจับคู่กันหกกับสามมาจับคู่กัน
ครับ
โดยการเลี่ยงตามหลักหน่วยลงมาเลย
แมน
บ่มีตัวจับคู่มีแต่ศูนย์เท่านั้นที่บ่ได้จับคู่กัน
แมนครับ
เพราะที่เข้าใจเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะที่เข้าใจมีศูนย์บรรทัดที่สองเท่านั้นที่ไม่มีคู่
ครับ
แล้วก็ถือเตะออกไป
ถือเตะออกเรียบร้อย
เตะออกไปฟังทั้งขวาโดยเตะเฉียงเฉียงออกไปทั้งหลักหน่วยหมดละ
เฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นไปยังสิ
อืม ว่าสั่นละว่า
จบ
ละว่าอีหลีบอกว่าเอาขาขวาเตะนี่คือคือสิคักปานนั้น
แมนครับ เบ้าตามเพิ่นทุกคำ
บ่
แมน
ขาขวาเตะพร้อมน่ะโอ้ย
ขาขวาเตะพร้อม
รายละเอียดคือเป๊ะแต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คนที่มาเตะน่ะ เป็นคนเดียวกันกับที่มาเตะเลขสองทิ้งแล้วก็เอาเลขเจ็ดมาใส่งวดที่เพิ่นฝันได้หนึ่งสี่สองอ่าเพิ่นฝันหนึ่งสี่สองแม่นบ่
อืม
แล้วมี ผู้ชายคนหนึ่งย่างมาเตะเลขสองทิ้งเอาไว้เฮ็ดหยังเลขสอง
อืม
มันเตะเลขสองทิ้งปึ๊บแล้วก็โยนเลขเจ็ดลง
โอ้ งวดนั้นเพิ่นก็ถือนี่
คนเดียวกันนั่นละ
เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังนี่งวดนั้นก็ถือแต่ว่างวดนี้เตะทิ่มแล้วเอาอิหยังมาแทนบ่
แมน แมน บ่ แต่ว่าเขียนเป็นคู่ไว้ให้ ห้าหกสามเสร็จแม่นบ่
อืม
เลขศูนย์อยู่บรรทัดที่สองเตะทิ้ง
ครับ
บรรทัดที่สามหกสามหกห้ายังคงอยู่
โอ้
ครับเพราะฉะนั้น พระอาจารย์เพิ่นบ่แสดงความคิดเห็นอีหยังทั้งสิ้น
เพิ่นบ่อ่าวินิจฉัย
บ่นิวินิจฉัยครับ
บ่ชันสูตรโดยใดทั้งสิ้น
บ่ครับ ให้ไปพิจารณาเอาเอง
เพิ่นวางซั่น
ครับ นี่ล่ะที่มันเอิ้นเข้าไปด่วนมื้อนี่
บ่
แม่น
เพิ่นบอกว่า ใช้คำพูดเท่านั้นห้ามเขียน
ครับไม่ต้องไม่ต้องเขียนหรอก พูดให้ เอฟ ซี ฟังเหมือนอย่างที่พูดให้ฟัง
เหมือนอย่างที่อาตมาพูดให้ฟังนี่แหละที่โอ้
ครับแมน
ย เอ้าคอยกระเบิดคำสีเว้าคือกันคือว่าชัดเจนแล้ว เนาะ
ชัดเจนชัดเจน
พอพี่น้องก็สิเข้าใจนะครับอ่า ในส่วนที่อธิบายไปนะครับกันผู้ใด อ่าบ่เข้าใจในกรณีจังใดนี่นะครับโทรมาถามคนมีโชคครับ คนมีโชคบ่นอนครับยามคืนบ่หลับบ่นอนเลย ครับโทรมาถามโลด
เอาเอาเอาว่ากันไปครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้
ครับผม
ทุกช่องทุกคนก็สิลงเบอร์โทรไว้ให้ให้โทรถามเอาแล้วก็โทรถามรายละเอียดคันบ่เข้าใจในตรงใดหรือว่าสิโทรปรึกษากันว่ามันมีความเป็นไปได้ในกรณีจังได
ครับ ครับ
คันบ่อยากคอมเมนต์เนาะเพราะว่าคอมเมนต์นี่
ครับ
ทางเฮาก็สิไปตอบทุกคอมเมนต์นี่มันก็สิเป็นการล่าช้าเนาะคันผู้ใดอยากรู้
ครับ
ไว้เนาะ
ครับ
ก็ให้โทรมาถามเอาโลดว่าเปลี่ยนจังไดแต่ว่าเฮาก็สิสามารถอธิบายได้ตามนั้นละ
อืม
ตามเพิ่นบอกนั่นละ
ครับ
อ่ามันบ่มีอีหยังมากมายกว่านี้แล้วแม่นบ่
บ่มีบ่มีหยังมากมายกว่านี้ครับมีแค่นี้ล่ะ
มีเท่านี้แม่นบ่ โอ้น่ะ นั่นเด้ เพิ่นเพิ่นบ่โทรดอกซั่น
กะละ
เพิ่นเข้าใจแล้วคันว่าซั่น
ฮะ เข้าใจแล้วเนาะ
อืม
น่าจะเข้าใจอยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิบ่ว่างมืดมื้อเด้
อืม เอ้า
เพราะว่าโคชวิโชคนี่มีงานใหญ่รออยู่
มีงานใหญ่รออยู่
ครับ
อืม
ปลูกหญ้าสองไร่เด้มื้ออื่น
ปลูกหญ้าสองไร่
ครับ
สองไร่คือสองไร่
สองไร่สองไร่สองไร่
สองสองไร่นาเออบ่แม่นสองไร่อันสองไร่มันหลายเติบอยู่ดิ
สองไร่นะ <laughs>
เออสองไร่นาเอาครับว่าเป็นหยังครับ ก็ คลิปนี้เฮาอาจสิ เว้ากันให้ถือว่า เราโน้หัวมวนมาส่งกันเข้า นอนซะเนาะ
ครับครับ
เออคัน คันบ่มานี่คันบ่มาเว้า เอฟ ซี มันโทรมาคือบ่ลงคลิปให้แม่เบิ่งแหน่คือบ่เว้ากันให้แม่เบิ่งก่อนนอนแหน่เพิ่นว่า คันสิมาจี้แต่ตัวเลขยกตัวเลขตัวเลขตัวนี้เด้อว่าว่าซั่นเพิ่นก็อยากให้ได้ยินเฮาคุยกันสินะเนาะ
แม่น ครับ
เอออัน
รอเด้อรอให้ดี
อืม
บางเทื่อท่าฮอดเที่ยงคืนก็มีผู้ลางคนเพิ่นท่าฟัง
อื ม โอ้ยเพิ่นคือมีพระคุณกับเฮาอย่างใหญ่แต่บัดเนาะ
โอ้ยก็
เนาะ
แม่นเพราะเป็นแต่โอ้ยสาธุเด้อคุณแม่ขอบคุณหลายๆพุ่นดิ
อืมโอ้ย จังเว้าจังซี่แล้ว
ครับ
รู้สึกตื้นตันแท้เด้
แม่น
เนาะ
คิดเบิ่งแต่
คือเพิ่นก็คิดว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
ผู้หนึ่งก็ เว้าซื่อก็ถูกใจที่ค่อยเบิ่งกัน
แม่น
คันบ่ถูกใจบ่เบิ่งนี่
ครับ
ซ้ำลูกซ้ำหลานผู้หนึ่งผู้นี้
กับอันหลังเลขออกนะ
อืม
โทรมาเบ้ยหลายแท้ดิ
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง งวดหน้าว่ากันใหม่สู้ต่อไปเฮา เลขมีผิดมีถูก
อืม โอ้ให้เพิ่น
มาให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจอืม
แม่นโอ้ยแม่เบิ่งอันพากันนั่งลุ้นเลขว่าซั่น
อืม
เลขออกแล้วหน้าจืดใจลอยอยู่โอ้ยว่าซั่นว่าบ่เป็นหยังเนาะว่าซั่น
อืม บ่
หลายต่อหลาย
บ่จืดจั่งใดข่อยนี่ โอ้ยเนาะข่อยข่อยเบิด เบิดแนวสิว่าเนาะ โอ้ข่อยทื่นคักอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่า
เออ
ช่วงนี้คือคืนสภาพแล้วเริ่มสิมีกำลังใจหาเงินมาดึกลงไปอีกแล้ว
ขึ้นแล้ว แม่น <laughs> โอ้
เออเอาเอาจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
มันสิใกล้ยี่สิบนาทีแล้วบ่
ฮะ
บ่สิใกล้ยี่สิบนาทีแล้วติ
จักแล้วล่ะบ่เห็นดิ
เอาเน้นย้ำทิมท้ายไว้อีกจักบาทนะ
เอา อ่า
ตัวเลข
ตัวเลขเนาะ
ก่อนสิปิดคลิป
เอาทั้งสี่บรรทัดอยู่บ่ฮึ
เอาทั้งหมดสู่บรรทัด
อ่า นิมิตเนาะครับความฝันของพระอาจารย์เนาะ
อืม
เลขมีสี่ตัว
ครับ
เขียนอยู่สี่บรรทัดครับ
อืม
บรรทัดแรกห้า หก สาม
อืม
บรรทัดที่สองเลขศูนย์ตัวเดียวอยู่ตรงกับเลขสามอยู่ตรงตำแหน่งหลักหน่วย
ครับ
บรรทัดที่สามหกสาม
เขียนตรงกัน
เขียนตรงหลักหน่วยว่างตำแหน่งตรงกันครับหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย
วางตำแหน่งตรงกันหลักหน่วยเบิด อืม
บรรทัดที่สี่หก ห้า
อืม
ครับหลังจากนั้นครับมีผู้ชายคนหนึ่งย่างมาเห็นแต่ส่วนข้างล่าง ช่วงช่วงล่างช่วงขาบ่เห็นหน้าเด้บ่เห็นข้างบน
อืม
สิเอาไว้หยังเลขศูนย์นี่ท่านเตะมันทิ่มทำไมครับ
อืม อืม
เตะมันทิ่มทำไมอ่าหลังจากเพิ่นเว้าจบเสร็จปุ๊บ
เตะทันที
เพิ่นก็ใส่ขาขวาเตะเลขศูนย์ทะแยงเฉียงออกปึ้งเด่นออกไปเลย
ขวาข้างพุ่นสิมาลูบหยังข้างพี่
ทางนี้ทางนี้เตะปึ้งออกไปจังซี่
เออบ่ อืม เนาะ
ครับนี่แหละแล้วอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้พิจารณาเอาเด้อ
อืม
ครับเพิ่น
ชัดเจน
บ่แสดง
อืม
อ่าความคิดเห็นอีหยังครับ
อืม ผมคาดการณ์ว่าคลิปนี้นี่ เอฟ ซี ฟังแล้วนี่สิเกิดเบี้ยนายบุญพารวยแล้วก็คนมีโชคมากขึ้น เพราะว่า ยาวโพดว่าซั่น
ครับ
แบตโลสิเบิดว่าซั่น <laughs> นะเออ
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะก็ถ้าเกิดอยากฟังเพิ่นคันเกิดว่ายาวเฮาก็เลื่อนไปฟังทีละนิดทีละนิดทีละนิดเอาเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม เอาแต่ว่าเป็นหยังขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมเด้อแต่เบิ่งความเคลื่อนไหวมืออื่นต่อไป
เอา ครับผม
ว่าสิเปลี่ยนจังไดครับพ่อพี่น้องครับ ตามให้เหมือนละครเลยนะครับ อ่าจังซั่น เนาะ ไปเฮาก็ได้ครับขอบคุณหลายๆครั
ครับผมขอบคุณคร
ั
บ
บ